<laughs> นี่มันเกมทาสแมวนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย ไอหุ่นตัวนี้มันดูแปลกๆ หุ่นตัวนี้มันดูแปลกๆนะ เฮ้ยมันมีช่องอะช่องนี้นี่ น่าจะเป็นช่องแมวนะ เฮ้ยนั่นไงจริงด้วย ช่องแมวฮะ อ๋อแมวมันล่อ นี่น่ารักว่ะ ขอดูแมวก่อน <laughs> โดน โดนจับ แล้วมันก็ หุ่นยนต์นี้วิ่งไป วิ่งไปหาแมว อ่ะทีนี้ก็วิ่งมั่วเลยครับ เราก็อาศัยจังหวะนี้เดินไปเนาะ โอเค ไป แมวมาล่อแล้ว เออ <laughs> รีบเกิน ยืนก่อน ให้มันเดินไปก่อน เก็บ อ่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือ ย้อนเวลา อ๋อเดี๋ยวเราต้องใช้กับตรงนี้โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมันเดินมานี่มันจะเจอเรา งั้นเราอ้อม เราอ้อมเฮ้ย เออ ยังไงวะ เราเออปึ๊บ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 เดี๋ยว ดูก่อน เอ้ยมันเห็นเราอะ มัน เดินกลับ เอออย่างนี้ก็ไม่เห็นแล้ว มาทางนี้ แล้วผมอยากให้มันแบบว่าเร่งความเร็วโดยการกด D สอง สองครั้งหรือกด A สองครั้งอะไรเงี้ยอันนี้มันต้องมาคอยกดชิป ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้พลังฟื้นฟื้น แล้วก็ จากไปอย่าง สวยงาม เมื่อกี้มีน้องแมวมาช่วยเราด้วยนะ ไปต่อ เวียนหัวไหมไม่น่าจะเวียนหัวนะแต่เกม Viewfinder ผมเวียนหัวมากเลยตอนผมเล่นเนี่ย เลยอยากเล่นเกมแบบ ที่มุมกล้องนิ่งๆนะ อะไรอะ ผู้หญิง Wi-Fi กะโหลก เอ่อปืนประตู สามแยก ป่า อะไรวะ หนังสือ กล้องส่องทางไกล คุณจะบอกอะไรเรา อันนี้ฝาท่อฝาท่อนะ โอ้ยประตูอย่างกับจะไปตีบอสนะฮะ ประตูประตูคริส ความมืดจากนรกจะกลืนกินแกนี่แหละ skill พี่คริส ทางขาด มีคิ้วใหม่ด้วยนะสีม่วงนะอันนี้ เดี๋ยวประตูมันเยอะอะไรขนาดนั้น ครับผมเล่นแบบว่า เล่นไปวิเคราะห์ไปนะจะไม่ <laughs> คงไม่มาแบบวิเคราะห์ทีเดียวแล้วก็ เอ่อรันทีเดียวทั้งหมดนะครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือใช้กับอันนี้ปะ หรอ แล้วเราก็มาเก็บอันนี้ อะไรอ่ะ ย้อนเวลา อ๋อย้อนเฉพาะจุด โอเค ย้อนเวลา เฉพาะจุด เชื่อม วัตถุ อืม งั้นเราก็ ไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปทางนี้แล้วเราก็มาทางนี้แทนเฮ้ อันนี้ปุ่มเปิดประตูนี่ เอ่อปุ่มเปิดประตู มันไม่ได้มองมาเราเดินไปได้เลย แล้วเราจะกดอันนี้ตอนไหน แล้วมันเดินมา ทางนี้ อืมเราต้องเดินไปแอบ กดเลย ชึบ ชึบชึบ อ่า ตรงนี้เดินไม่ได้ครับเราต้องเดินทางนี้เท่านั้น เดินมาเสร็จ มันหยุดแป๊บหนึ่ง อ่า มันหยุดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หันกลับ ตรงนี้มีจุดเหมือนเดินได้นะ เกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยว อันนี้มันต้องกดไหมอะ ไม่ต้องกดปะเพราะเราจะมาแอบตรงนี้ใช่ไหมแล้วแล้วเราแอบตรงนี้ทำไมวะมันแอบไม่ได้ตรงเนี้ย คุยกับใครวะเนี่ยเอ้า เออเดินตามเดินตามแม่มไปก่อนนะ เราจะต้องมาเอาอันนี้ ซึ่งไปไม่ได้เราต้องมาเก็บอันนี้ก่อน ชึบ เออ เดี๋ยวนะ อืม เราไปไม่ได้อยู่แล้วอะ เราก็ต้องกดแหละมันทำมาให้เรากด <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยแต่สีแดงมันต้องใช้ว่ะหรือแล้วค่อยมากดทีหลังเหรอไม่รู้ไม่นี้ไม่รู้แล้ว ขอดูพฤติกรรมมันก่อนนะ มันก็เดินมาตรงนี้ เดี๋ยว แล้วเราเดิน อ๋อ อ๋อเหมือนรู้อะเออ ชึบปึ๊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 บ ปึ๊บ เปิดประตู เดิน พออ่าปิดพอดี ปิดพอดีแล้วเราก็รอดแล้วเราก็เปิดติ๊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 ด แล้วมันก็จะเดินผ่านเราไป เปิดประตูให้เรา เอ้ยเมื่อกี้เราเปิดประตูไว้ปะ เปิดเราต้องเปิดเอ้ย งงแล้วเดี๋ยว เอาไงเนี่ย อืม ตรงนี้เราเข้าไม่ได้ แล้วมาเอา เอ้ยประตูมันปิดมาเนี่ย เดี๋ยว ออกออกมาครับ เก็บครับ อืมเก็บเพื่อเพื่อใช้กับอันนี้ ใช่ เก็บเพื่อใช้กับอันนี้ มันเห็นเราว่ะ เก็บแล้วเฮ้ยมันเดินมา มันเดินมาเราออกไม่ทัน เออ โอเค อืมฮึ มันเดินกลับมาไวเนาะ เราเดินออกไม่ทันจริงๆ หรืออย่าเพิ่งเก็บ แล้วไงมันรออันนี้มันเจอเราปะเจอว่ะ <laughs> เชื่อเล่นไงวะ ชืบ มันก็มาตรงนี้เปิดประตู <laughs> เดินตามหลังมันไปเพื่อเออเอาใหม่เอาใหม่ เราจะไปเก็บอันนั้นน่ะ อ๋อหรือมันต้องใช้กับอันนี้ดิเดี๋ยวนะ เราเก็บ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งออก มันอยู่ตรงนี้นานปะ ไม่ออก อืม มันไม่ใช้กับอันนี้แน่เลย อันนี้มันเจอเรา อ๋อ มันใช้กับอันนี้ได้นี่ อืม แสดงว่าเราไม่ต้องเปิดหรอ แล้วเราไปเอาอันนี้ก่อน ผมไม่รู้ละ มั่วละเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ทำไมมันเดินกลับมาไววะ เออ เออ อืม ผมเปิดก่อน ไม่ได้วะ เออ คือเดินผ่านแล้วมันก็จะเปิดปิดเหรอ อ๋อ เปิดปิดอยู่แป๊บเดียว โอ้เดินมานี่อ่ะ เดินมานี่ไม่ได้ ต้องเดินตรงไปเลยปะ เออ ชืบเดินตามมัน เดินตามไปเพื่อ ยังไงก็ต้องกดตอนเนี้ย ฟืบ ฟืบ อืม เดินตาม เออ เอ๊ะเมื่อกี้กดไปยัง ยังไม่กดนะ ต้องกดก่อนนะ ปึ๊บ กับอีกวิธีหนึ่งอะรอมันเดินไปรอบสอง แล้วค่อยตามมันไป อย่างนั้นจะทันปะเอ้ย มันไม่เห็นเรานี่หว่า ใช่ มันไม่เห็น อยู่แล้วปะ อ่า เดินมานี่ แล้วก็มันเลี้ยว อืม ผมไม่เก็บเลย แล้วก็จังหวะนี้ มันเปิดประตูให้ไม่ทัน เอ่อ แล้วถ้าใช้กับตรงนี้เลย มันจะเดินยังไงต่อ อ๋อ มันจะเดินมาทางนี้ว่ะ ถ้าเราเปิดตรงนี้ มันเดินมาตรงนี้ อ้าว นี่ไง เราก็รอ เอ่อ เปิดตรงนี้ใช่ไหม อืม แล้วก็มันเดินมาทางนี้อยู่ดี โอเค ยืนตรงนี้ <laughs> ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ เออ มารอรอรอ แล้วมันไม่ ไม่มาตรงนี้แล้ว อ้าว เราก็เข้าไม่ได้เดมันไม่มาตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เดวะ อืม มันใช้กับอันนี้หรือมัน มันใช้ได้ทีเดียวปะ เราไปเปลี่ยนการเดินของมันอะ เอ่อ ตอนแรกมันเดินตรงนี้ อันนี้ต้อง ต้องเปิดแหละ ก็ไปเก็บ เปิดประตูสีขาว เอ้า ไม่ทัน เอ้ย ไม่ทัน อืม เข้ามา เปิดประตูสีขาว แล้วรอ รอมันเปิดประตูออกให้เรา เราออกมา เสร็จปุ๊บ เรามาเก็บ มันเดินมา มันเจอ อืม ตอนนี้มันเจอ เอ่อ เปลี่ยนทางเดิน ประตูนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว เดินมาหนึ่ง ใช้พลัง ไม่ทัน ผมรอมันเดินออกปุ๊บเก็บของ ใช้พลังไม่ทัน อืม มาเก็บเลยไม่ได้มันเจอเราก่อน มาเก็บเลยไม่ได้มันเจอเราก่อนถ้างั้นทำไง ถ้ามันเจอเราก่อน เอาใหม่รอมันเดินกลับมาอีกรอบ ได้ไหม อันนี้โหห้องนี้มันหันไปดูด้วยอะ กะว่าจะไปหลบห้องนี้ซะหน่อย ไม่ได้ดิเหมือนเดิมดิ เนาะ เหมือนเดิมว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ๋อแล้วทำไมไม่เก็บแต่แรกอะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทำอะไรวะ ผมมาตรงเดี๋ยวนะเรามาตรงนี้เก็บใช่ไหม เออมันก็ไม่เห็นเรานี่หว่าเก็บ แล้วเราก็ ก็ก็ก็ เอ๊ะ เก็บหลบได้ไหม เจอ อ๋อ เราต้องเข้าไปก่อนดิ <coughs> อืม ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บ ยืนนี่ แล้วรอมันมา อืม มันก็จะเปลี่ยนจุดเดิน ต้องให้มันมาเดินเหยียบให้เราเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าเราเปิดช่องตรงนี้แล้วมันจะไม่เหยียบอันนี้แล้ว เก็บ เออ รอตรงนี้เปิด อ่า โอเค เปิดประตู เปิดประตูสิครับ เปิดประตูมาตรงนี้ เปิด โอ้ เปิดประตู <laughs> เปิด ประตู ให้หน่อย ออกไม่ทัน โว้ย งั้น <laughs> งั้นต้องให้มันเปิดก่อน ไป ออก แล้วก็ต้องต้องมาตรงนี้ ไป สร้างทางเชื่อม เออ นั่นแหละ แล้วมาเก็บอันนี้ใหม่อีกปะเนี่ย เริ่มใหม่ เชื่อมสะพาน ไอ้สีม่วงคือ reset ใหม่หมดเลย กด เออโอเค แล้วแล้วแล้ว route การเดินมันจะเปลี่ยนแล้วนะทีเนี้ย อืม เราจำเป็นต้องเก็บอีกไหมอะ สีแดง สีน้ำเงิน ไปเปิดสีแดง ไปเปิดสีแดงเลย ปึ๊บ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  อ่าเราอาจจะต้องมาหลบตรงนี้สินะ เปิดสีแดง เปิดสีแดงเสร็จ กลับมาเปิดสีน้ำเงิน เปิดสีน้ำเงินมาเอานี้ โอ๊ะ เห็นว่ะ รอก่อน โอเค หันไป ไปเก็บอันนี้ เก็บอันนี้เสร็จ อ่า ใช้ตรงนี้ ไม่เสร็จมาแอบตรงนี้ ปึ๊บ หันมา หันมาปุ๊บ เราเดิน แล้วไป โอ้โห กว่าจะได้ <laughs> กว่าจะได้ อือหือ นี่ฮะ มาถึงเปิดสะพาน อ๋อ มันไม่รีตั้งแต่แรกนี่หว่า อันนี้เฉพาะช่วงที่เก็บ ไอ้ สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินไป เอ้ย สีม่วงไปแล้ว โอเค ข้ามเลยแล้วกันครับ ไป เจอกันด่านต่อไปนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉันได้อะไรมา ถังขยะ หนึ่งชิ้น หนึ่ง อี เอ อ๋อ ออกมาแล้ว จบ chapter ที่หนึ่งฮะ ไอ้เมื่อกี้นี่ใช้เวลาไปเยอะอยู่เนี่ย แต่มันไม่มีแพ้ไง มันอยู่ที่ว่าเราใช้เวลามากน้อยแค่ไหน มันคือกรงฮะ มันไม่ใช่ถังขยะ โถ กรงขังนี่เอง ผมนึกว่าฝาท่อ มันคือกรงขัง เฮ้ย นาฬิกาเดินเหรอ หนึ่ง สอง สาม มันบอกว่า chapter นี้ใช้เวลาไป สามชั่วโมง <laughs> chapter เดียวใช้เวลาไปสามชั่วโมง เอามีสี่ chapter ก็จะครบ รอบนาฬิกาหมุนพอดี เราเดินเข้าไปเราออกมา เราถังขยะ เอ้ย เราเอากรงมาใส่ ปึ๊บ เวลาเดิน เวลาเดิน อันนี้ก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย คืออะไรวะ อ๋อ มึง ปลดล็อกไทม์ไลน์ใหม่ อืม โอเคครับ มีเจ็ดด่านนะครับ chapter หนึ่ง <laughs> ลิ้นพัน โอเค ก็เดี๋ยวไปลุย chapter สองกันต่อนะครับ go ตัดจบ